วันนี้ผมจะไปบุกโกดังรถกระป๋องมาดูกันนะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาหาแบบโกดังเก็บรถกระป๋องนะทุกคนที่พี่เกมเนี่ยแกอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าแกอยู่ตรงไหน มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ยใครนี่เอาสวัสดีครับนี่นะครับพี่เกมครับแต่วันนี้เราจะมาปล้นรถแกกันทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีรถเยอะขนาดไหนนะไป โอ้ นี่ฮะนี่โกดังเก็บรถกระป๋องนะฮะโอ้โหโคตรเยอะเลย
โอ้โหไม่เท่าไหร่
ใช่ไหมทั้งหมดนี่กี่คันนะพี่
โอ้โห ไม่ได้ไม่เคยนับเลยนะ
อันนี้คือมีเก็บอีกใช่ไหมในกำลัง
ก็มีอยู่ครับมีที่เก็บอยู่
เดี๋ยวเราจะดูโซนไหนกันก่อนครับนี่
เรียวๆเลยครับให้ดูเลย
เดี๋ยวมาแผงแรกก่อนแล้วกันนะฮะโอ้ คืนนี้แต่งทุกคันไหมครับนี่
แต่งครับใส่ล้อแต่งคันติดทุกคันครับ
ติดทุกคันเลยนะครับโอ้ถ้าไล่ทีละคันน่าจะไม่หมดนะครับดู โอ้โห เยอะจัด
ที่นำเสนอมีนี่บิ๊กฟุตครับบิ๊กฟุต
นี่อันนี้ใส่เป็นชุดไฟหรือว่าอะไรครับ
อันนี้ เป็นแผงครับอันนี้ใส่แผง
แผงกระป๋องนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นแผงตัวไหนครับ
แผงแดงใหม่ครับตัวนี้แผงแดงใหม่แล้วก็เป็นมอเตอร์โม วิ่งจวด วิ่ง
จวด
ครับวิ่งจวดเลย
ยกล้อไหมครับยกล้อไหม
ไม่ยกนะแต่ว่าแรงอ่ะ
ฮะเฮ้ย
<laughs> ต่อไปคันนี้
อุ้ยคันนี้สวยนะ คันนี้มากับเทาแลมโบใช่ไหมครับคันนี้
ใช่คันนี้หัวเดี่ยวคอกสวยมาก
ใส่แผงเบาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ด้านหน้าด้วยนะนี่เป็นแบบว่า
กระจกซิ่งกระจก
กระจกซิ่ง เป็นเจาะโชว์ห้องเครื่องนะอุ้ยด้านตูดก็เจาะเหมือนกัน
ครับ ต่อไปคันนี้ครับคอกเลสคอกเลส
นี่คอกเลดนะฮะ
คันนี้คอกเลสเหมือนกันใส่กระจกซิ่งแต่ว่าไม่ได้ปาดข้างหน้าข้างหลังไม่ได้ทำ แต่ว่าสวยอยู่เหมือนกันครับงานนี้ ทำสี
สีอะไรครับอันนี้
อันนี้สีเทา สีเทาเงาเทาแบบ
เทาเงาครับ
เทามุกเทามุก
คอกเลนนะครับน่าจะทนทานเลยใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ครับแข็ง แรง
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยครับ ชุดคอก
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาประมาณคร่าวๆ
<laughs> ประมาณถ้าข้อประมาณ300เอง300ทำ body ก็ประมาณ5ทำสีก็ประมาณ600-700คันนี้ก็ใส่กระจกซิ่งก็ สวยเหมือนกัน
ครับ
คันนี้แผงเบา
แผงเบานะฮะ
คันนี้ไม่ได้เจาะคันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันครับ อันนี้คันสเปคเฟรมรอบที่แล้วเดี๋ยวใส่แผง เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนี่
เฮ้ยกล้าวิ่งไหมครับ
กล้าเดี๋ยวผมทำใส่ให้ดูครับ
เอ้ นี่
อันนี้นำเสนอไฮไลท์เลยคันนี้ครับ
คันนี้ไฮไลท์นะครับของวันนี้นะฮะ ว้าวมันคืออะไรครับ
รถกระป๋องสไลด์ได้ครับ
รถกระป๋องครับเอ้ยรถสไลด์นะฮะนี่โอ้ย
แต่ว่าต้องสไลด์ด้วยมือครับ
ระบบอะไร handmade
ใช่
<laughs> <laughs> นี่สไลด์ให้ดูเลยฮะ สามารถแบบว่าใช้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบังคับเอาก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเรามาแบบเป็นโครง
ใช่ผมสั่งเขาทำมานี้งาน handmade งานแบบ สั่งเขาทำแต่ว่าคันนี้ก็วิ่งได้นะถ้าจะทำแบบวิ่งอะแต่จะต้องทำเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ครับเป็นไฟฟ้าตัวไฟฟ้ายังไม่ได้ว่างทำเลยเรานี่ไม่ตั้งโชว์เฉย
ส่วนมากก็จะตั้งโชว์นะครับเพราะว่า
ใช่
มันสวยนะฮะแล้วก็ถ้าไปชนมาคือโอ้โห
สวย น้ำตาเล็ด
<laughs> น้ำตาไหล <laughs> น้ำตาไหลนี่ฮะโอ้โหมาประกบกัน2คันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนี่2คันนี้ เอาเรื่อง ขอถามราคาหน่อยแล้วกันครับผมว่าคันนี้
คันนี้ผมได้มาประมาณ3,000
โอ้
สั่งทำ3,000
3,000 คือ 3,000 นี่เราได้แค่โครงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แต่แค่ครบ
แล้วก็ชุดล้อชุดอะไรแบบครบเลย
และ ชุดล้อนี่แยกอีกต่างหากครับ
อ๋อชุดล้อแยกอีก
ครับ
นะครับ
ล้อเราก็หาซื้อหามาใส่เพิ่มซื้อแยกมาใส่หาล้อมาใส่ เราจะใส่เป็นลายอื่นก็ได้แต่ว่าต้องเป็นยางต้องเป็นยางแบบยางกลึงอะ อันยางกลึงขนาด คันนี้3,000คันนี้ประมาณ2,500ได้คันนี้
โอ้โห คือ2คันนี้ก็คือครึ่งหมื่นแล้วอ่ะ
สั่งทำนานด้วยครับ
<laughs> อ๋อนี่คือแบบเราต้องสั่งแล้วก็ รอนานไหมพี่
นานครับนานมากช่างบางทีแบบเขาทำหลายคิวบางทีก็ไม่ได้ทำเขามีงานอื่นด้วยเขาไม่ค่อยทำให้ใคร
ประมาณนี้นะฮะ สวยงามครับผมคันนี้ นี่ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ โคตรสวย มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ
นี่ก็เป็นรถกระป๋องที่เก็บไว้เฉยอะ
นี่จะเป็นรถกระป๋องที่พี่แกเก็บไว้นะครับ นี่คือแบบหายากเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็พอหาได้ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
กระป๋องเงินตอนนี้เขาเล่นอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
กระป๋องเงินเนี่ยเหรอครับ
ใช่น้ำเงิน
ประมาณ700 800
โอ้
แล้วแต่รุ่นครับแล้วแต่สีแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นมา
มันก็แล้วแต่รุ่นอีก
ใช่ครับ ถ้าแบบตัวหายากๆก็1,000 กว่าบาท1,000 up ถ้าอย่างเนี้ย RX-7 นี้ก็1,000 up เนี่ยพวกเนี้ย1,000 up
ครับ
อันนี้ประมาณ800-900 NX
คือยิ่งนานไปราคามันก็จะยิ่งดีดใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วแต่คนเล่นตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเห็นเงียบๆแต่ราคาเห็นร้านเขาขายอยู่
แล้วโซนนั้นนะครับอันนั้นเป็นบิ๊กฟุตใช่ไหม
บิฟูตาเพชรครับอันนี้บิฟูตาเพชร
อันนี้ก็เก็บเหมือนกันนะ
แต่ติดนะครับติด
ติดทุกคันคือแบบในนี้ในแคปซูลคือติดทุกคันใช่ไหมพี่
ใช่ครับลองเช็คเอามาเช็คตลอด แต่พวกในชั้นนี่เป็นรถแบบรถทำเล่น แบบติด delay NA บ้างติดเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าเบรกบ้างเดินหน้าถอยหลังเป็นเบรกทางตรงก็มีอย่างเงี้ยครับสองคัน
อันไหนครับอันไหนทางตรงครับ
เนี่ยคันนี้แค่อันนี้ทางตรงแต่ว่ามอเตอร์ตลาด อันนี้ก็ทางตรงอันนี้มอเตอร์ ลงแว่น ไม่ได้รีเลย์เฉยไม่ใช่ MOSFET เดี๋ยวเอาไปแข่งกับเดฟครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมสั่งเฟสใหม่ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ
<laughs> นี่ก็จะเป็นโซนซุปเปอร์คาร์นะครับ นี่ RX-7 GTR ครับ
ใช่ GTR ตัวซุปเปอร์คาร์ เคยไปให้ดูอะ
ใช่อันนี้เรารีวิวกันแล้วนะครับนี่ โซนนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร <laughs> อะไรเนี่ย
รถจิ๋วครับรถจิ๋ว
จิ๋วคันนี้สวยนะนี่ RX-7 คันนี้
ครับ ตัวของเหลืองแล้วผมเอาไปปาดกระจกใส่กระจกซิ่ง
อ๋อนี่สีนี่คือ
สีเดิมๆมัน
มาอ๋อสีเดิมๆเลยนะครับการนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์คาร์เหมือนกัน
อันนั้นจะเป็นรถไทโยครับ
อ๋อ
ตัวซูเปอร์นั้นตัวซูเปอร์สองคันจะเป็นตัวไทโย แล้วก็ปาเจโร่นั้นก็เป็นไทโยเหมือนกัน แต่อีโววีโอนี่ gen 1นี่จะเป็นของตาเพชรในรังยังมีอยู่แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนครับ <laughs> พี่เกียรติลื้อครับ
<laughs>
เอาแค่นี้ก่อน
ในรังมีอีกเยอะนะฮะอันนั้นก็จะเป็นพวกโซน body ใช่ไหมพี่เก็บ
ใช่ครับ body เก็บหมด
จะเป็น body เก็บนะครับ โอ้โห คือมีอีก body อีก2ลังนะฮะ
ใช่
โอ้โหด้านนั้นก็จะมีอีก
ของมินิซีก็เล่นนะครับมินิซีงานก็จะต่างจากของตาเพชรงานเขาจะแบบงานเนี้ยบงานสวยอะครับของมินิซีงานญี่ปุ่น
อ๋อนี่คือเราต้องแปลงใส่ใช่ไหมพี่ถ้าจะใส่รถกระป๋อง
ถ้าใส่ผมก็ต้องแปลงครับแต่ว่าอันนี้ผมเอามาใส่รถ drift ใส่รถ drift คันนี้ครับใส่รถ
อ๋อ
drift
ว่าไปแล้วเรามาดูรถ drift กันต่อนะฮะ นี่ drift scale 1:28ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ1 28 24ขยับได้ครับถ้าขยับกว้างก็4ถ้าลงมาหน่อยก็เป็น28แล้วก็ฐานล้อก็ขยับกว้างหดได้
คันนี้แต่งอะไรบ้างครับเนี่ย
คันนี้ใส่ชุดไฟแบบ ของทีม Power ครับใส่ speed ทีม Power มอเตอร์ทีม Power แต่ว่าเป็นสายพานตอนนี้ ต้องซื้อ option มันเพิ่มซื้อ option สายพานเพิ่มครับปกติมันจะเป็นเฟืองก็จะเสียงดังนิดนึงแต่ว่าสายพานมันจะทำให้แบบกดแล้วไม่ค่อยมีเสียงส่วน receive เป็น receive แบบ gyro ในตัว ฟูทาบ้าครับ แบบมี gyro ในตัวอันนี้ เมื่อหนึ่งก็ประมาณ 2,000 เฉพาะ receive กับ gyro 2,000 เดี๋ยวจะให้ DEFTV ลองเล่นนะครับเดี๋ยวจะปูสนามให้ดูเล่นเลยคันนี้
เฮ้ย อ๋อมีสนามด้วยนะฮะนี่โอ้โห
คุณต้องจัดแล้วแหละ
ฮะ
สนามอ่ะ
โอ้โห ครับ
อันนี้เป็น body ของทามิยาครับสั่งเราต้องซื้อมาแล้วก็ทำสีเอา แต่ยังไม่ได้เล่นนะฝุ่นเกาะหน่อยนี่ก็ body ทามิยาเหมือนกันแต่ว่า S15 แต่เราเลือกจะใส่ได้ว่าใส่ body ของอะไรแล้วก็ปรับแต่งเอาปรับพวกเสาอากาศปรับ ถ้าเป็น body มินิซีก็ใส่ลิ้นใส่ตัวนี้ตรงล็อกมันอะไรเงี้ยครับเอาเดี๋ยวป้ายยาครับเดี๋ยวพาเข้าวงการ
เอ้ยเอ้ย
ไม่เท่าไหร่ครับถ้าเราซื้อของมือสองแล้วแบบคนเล่นเองก็จะถูกลงมาหน่อยเขาจะได้มีกล่องมาให้มีรถเซ็ตมาแล้วประกอบมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็จะถูกลงหน่อย
อืม ครับ
แต่ถ้าซื้อมือหนึ่งแบบให้เขาประกอบให้ร้านประกอบไปเลยก็จะเสียค่าประกอบเสียค่าเซ็ตรถอะไรเงี้ยครับ เสียค่าทำสี body เสียค่านู่นค่านี่แต่ถ้าซื้อมือสองเนี่ยก็ซื้อแบบพร้อมเล่นมาก็จะดีหน่อย คนที่เขาแบบเบื่อเลิกเล่นอะไรเงี้ยครับในกลุ่มมี
มีเยอะนะ
เดี๋ยวผมต่อขอไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวให้เดฟลองเล่นนะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อน
อ่า ได้ <laughs> ได้ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นรถกระป๋อง NA กันนะครับผมเปลี่ยนแผนนิดหน่อยไป เดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับผมเจอกันที่สนามจ้า
A few moments later.
ตอนนี้เรามาลอง test กันที่ปั๊มนะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาแข่ง NA กันนะครับผมวนทุ่นมา
อะไรนะคะ
เอายัง
วนทุ่นจ้า3 2 1ไป เฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะ
ไหนไหม
อะไรอะสามคันเลยอะ
เป็นอย่างนี้วะ โอ้ยไปงั้นอ่ะ แปลกๆครับเนี่ยวางยาว
ที่ว่าจอยแม่ง work กว่า
วันนั้นทำไมเล่นแบบเข้ามือวะ วันนี้แปลก
คนละคันกันคนละคันกันอันนั้นเป็นตัวซูเปอร์คาร์
ๆสองสาม
ชนะแล้วครับ
โอ้แย่ว่ะ มันสะบัดอ่ะ
เปลี่ยนคันก็ได้นะเปลี่ยนคันก็ได้นะ มาเปลี่ยนคันดู
ต้องเปลี่ยนไหม
มาเปลี่ยนคันดู
ผมใช้รีโมทครับ
เป็นเพราะรีโมทหรือเปล่า
น่าจะเป็นเพราะรีโมทหรือเปล่า มายังครับ
เอาเลย
3 2 1 let's go เอา
เอ้า ดักกิน
โกงครับโกงครับมีคนโกงครับ
หนึ่งรอบ
ไม่น่าเป็นที่รีโมทแล้วแหละ วนยังไงน่ะ
สองรอบ ชนะอีกแล้วครั้
โอ
บ
แย่ว่ะ
ยังไง เอาใหม่ก็ได้นะ
แย่ว่ะ
เอาใหม่ก็ได้นะครับเอาใหม่ก็ได้นะครับ
โดนเกลียนผมโดนเกลียน3 2 1ไป กินกิน อุ้ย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 ชนกล้วยครับกรรมการ
อุ้ย
จาน
ชนะเหมือนเดิมครับชนะเห้มือนเดิม
โอ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลองจับดู
ไอ้ชนกล้วยฟาวก็มีคน
ได้เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่อีกแล้ว
หลังจากที่จับดูแล้ว คิดว่าคันไหนแรงกว่ากัน
คันนี้
คันนี้แต่พี่ว่าแรงพอๆกันแต่ว่าคันนี้จะวิ่งดีกว่าคันนี้มันแค่สะบัดเฉยๆต้องเปลี่ยนไปเป็นนันยาง
คันดำ ใช่ จริง
เอามา ไป
โอ้ยชนะเว้ย
ลูกอื่นเหรอ
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ
เอาสลับคันเดิมเมื่อล่ะ
3 2 1ไป โอ้ เสีย เฮ้ยอะไรครับอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชนะแล้ว กดไม่ได้เลยอะ
มันอยู่ที่การบังคับอะครับน้ำนอน
ก็ตอนนี้ก็พี่เกมชนะไปนะครับเดี๋ยวผมไปไล่รถมาอันนี้เป็นรถของพี่เกมนะ
ให้แบบสองคันเลยสลับคันไหนก็ได้ครับ
พี่หลังๆมาสูสีอยู่เนาะ
เออ อยู่ที่การบังคับนะเราต้องฝึก
จริง
เราต้องเทสแบบ ขับหลายรอบไงเราถึงจะรู้มือ
ใช่ อันนี้คือหน้างานเลยไงใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ไง
พี่ก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน <laughs> ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นไม่มีเพื่อนเล่นด้วย น่าจะไม่มีคนเล่นเลยแหละ จอ GT มาเล่นกับผมก็ได้นะครับผมรออยู่
เอ้ย
ดีครับแต่ว่ารีเลย์เดี๋ยวนะไม่มี MOSFET นะ
อันนี้คือรีเลย์
รีเลย์
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแข่งกันจริงจัง <laughs> หมายถึงว่าเอารถของแต่ละคนนะมาแข่งกันนะนี่ก็คือมาลอง test รถของพี่เกมนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ subscribe กดไลค์ด้วยนะครับผมมามี warp ไหมครับแจก warp ไหม
ไม่ครับ
เอาไหม <laughs> ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ไปละ